ที่ถามกันเข้ามาเยอะนะตั้งแต่ตอนที่เราจัดอยู่ที่ช่อง 9 นะ ถามเรื่อง ลือกันว่าวัคซีนไฟเซอร์มันเข้ามาแล้วตั้ง 1,500,000 โดสจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เมื่อเช้ารู้สึกคุณอนุทินจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะเช้าวันนี้
ใช่ค่ะ มีคนพูดถึงนี้คุณอนุทินก็ยอมรับนะว่าวัคซีน 1,500,000 โดสที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นการเจรจาสองฝ่ายระหว่างรัฐบาลไทยกับทางรัฐบาลอเมริกัน เขาจะมีการให้วัคซีนตัวนี้เป็นการบริจาคมาให้ แล้วมีการติดต่อประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งคุณอนุทินบอกว่ายังไม่รู้ว่า condition เงื่อนไขว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องรอฟังทางกระทรวงต่างประเทศว่าวัคซีนที่ให้เข้ามาเนี่ยมี
โอเค
condition อะไร
โอเค
สาธารณสุขก็ต้อง action ตามเงื่อนไขที่มีข้อตกลงระหว่างประเทศค่ะ
โอเคไอ้ตัว 1,500,000 โดสเนี่ยประเด็นที่1มันเป็นวัคซีนบริจาค
ใช่ค่ะ จากอเมริกา
ประเด็นที่ 2ยี่ห้อไฟเซอร์จริงๆจากอเมริกา
ค่ะ
ประเด็นที่3ยังไม่แน่ชัดว่าจะส่งเข้ามาที่ประเทศไทยได้วันไหนแน่ๆในโซเชียลเขาไปไกลเขาบอกเข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณอนุทินก็บอกว่ายังไม่เข้ามา
จะเข้ามาจะมีการนำมาฉีดให้กับใคร
ประเด็นสุดท้ายแม้เป็นวัคซีนบริจาคมันก็มีเงื่อนไขการบริจาค
ใช่ ต้องอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ
เงื่อนไขการบริจาคเป็นอย่างไรนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็อยู่ระหว่างการ speaking กับ
ใช่ เขาต้องแจ้งมาที่สาธารณสุข
ทางสหรัฐ แล้วก็ต้องรอให้กระทรวงการต่างประเทศซึ่งไปคุยกับสหรัฐแจ้งมาที่กระทรวง
แจ้งมาที่สาธารณสุข แล้วสาธารณสุขก็ต้อง action ว่าวัคซีนตรงนี้จะแบ่งสัดส่วนให้กลุ่มไหนอะไรอย่างไรเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราได้
อีกทีหนึ่ง โอเค
donate ได้บริจาคมาจากจีนนะคะ แล้วก็จะเป็นเงื่อนไข condition เดียวกับญี่ปุ่นหรือเปล่า เพราะญี่ปุ่นก็จะมีการบริจาควัคซีนให้กับเรา เขาก็มี condition ด้วย
แต่แน่นอนนะ ถอดบทเรียนจากวัคซีนบริจาคประเทศจีนนะจีนจะมีเงื่อนไขเลย
จีน
สมมติว่าเขาให้มา 500,000 คุณต้องฉีดคนจีนที่อยู่ในประเทศไทย 200,000 หรือ 300,000 เนี่ย อะไรประมาณนั้นผมก็เชื่ออย่างนั้น ก็เป็นไปได้ว่าไอ้ 1.5 ล้านเนี่ยต้องการไว้จำนวนไม่น้อยทีเดียวฉีดคนอเมริกันในนี้ ที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
เยอะไหม
ไม่ทราบอาจจะรวมถึงคนทำงานกับบริษัทสหรัฐคนทำงานกับสถานทูตสหรัฐดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นก็ไม่รู้ล่ะ
ก็อยู่ที่เงื่อนไขเขาจะคุยตกลงมานะคะจะแจ้งมาที่เรา
แต่ส่วนใหญ่มักจะมีเงื่อนไขทำนองเนี้ย ทำนองนี้ทำนองนี้ ประมาณนี้อ่ะโอเคมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ตามนี้แหละ
ไหนๆก็ไหนๆนะ